กล้าเปิดวะไอ้อยากรู้ว่าแห้งส่ำใดเปิดเองรถ เดี๋ยวเปิดให้เบิ่งไหมเบิ่งดอกลำโพงท่านใดเป็นหยังอยู่ดอกกลางเดี๋ยว
เราคนบ้านนอกจริงใจ ดาวเรืองจะงามเฉิดฉาย กลีบใบไม่โรยขึ้น รา
โอ้ยคำเดียวนึง
จากอาสา อุ้ม ตกต่ำ ก้าวผิดเพียงครั้ง พี่ยังอภัยไม่ซ้ำ ลาบต้มส้มตำคนงามมักกินแม่นบ่ ไก่ย่างไอ้สั่งไว้รอ ข้าวเหนียวห่อแห้งแล้วแก้วตา หรือมีผู้ใด พาไปนั่งกินพิซซ่า วันนี้เจ้าจึงบ่มา ให้อ้ายคอยท่าจนเกือบสวอย ถึงหิวถึงแค้น รถจึงแล่นกายหน้าร้านไป ตุ๊กตาหน้ารถใช่ใคร สามไม่ที่อายลง คอย ขับมอเตอร์ไซค์ห่าง ตามนางทุกตรอกซอกซอย รถเก่าเฮามันแห้งน้อย
เออ
รถเก๋งมาคอยรับไปไกล ห่าง หมดหวังนั่งมองร่ำร้องน้ำตาย้อยหยด เจ้าเหมือนน้ำตาลไกลหมด อ้ายคงอดได้ลิ้มชิมลา เขาขับไปจ้อย คนคอยหมดสิ้นหนทาง สุดกายเอาเข้าห้องข้าง บ่มีน้องนางกินข้าว บ่ลง
โอ้ สุดยอด
ถึงหิวถึงแค้น รถเก๋งแล่นกายหน้าร้านไป ตุ๊กตาหน้ารถใช่ ใคร สามวัยที่อายลง คอย ขับมอเตอร์ไซค์ห่าง ตามนางทุกตรอกซอกซอย
<laughs>
รถเก่าเฮามันแห้งน้อย รถเก๋งมาคอยรับไปไกล
โอ้ไอ้ผมบ่กล้าเปิดแห้งไปกว่านี้ปะ
อ๋อ
เปิดเองได้อยากได้แห้ง
โอ้ครับ
มามาคุยกันนะครับ นี่เฮายังจำกันได้ไหมครับ
ครับ
นี่เฮา อันตอนนี้ต้องเอื้อนว่ายังครับรถแห่เก่ากันป่ะครับ
รถรถแห่ที่เก่าครับ
รถแห่เก่านะผ้าเบิ้งนะครับ
ได้ได้ครับ
นี่ใครยังจำกันได้ครับรถแห่สามล้อครับ Honda Wave สามล้อนะฮะ นี่ วันนี้อัปเกรดตู้เสียงกลางแหลมใหม่ครับจาก BOTH Audio Technic กันเนาะครับ
แม่นครับแม่น
คือว่า
คือครับโอ้ดดังแรงครับดังแรง
มาดิ เออ
แรงไกลครับ
คือตอนแรกมีปัญหาความดังกันครับเดี๋ยวเลย
อ่าความไกลครับ
ความไกล
อ่าความไกลไม่ได้ครับ
โอ้
ประมาณยี่สิบเมตรยี่สิบเมตรครับตู้ก่อนหน้านี้
เนี่ยมันก็หายแล้ว เออก็เลย นี่เลย
เปลี่ยน
เปลี่ยนเลยครับนี่เป็น horn load ฮะ นี่ horn load ใหม่เลยนะครับสิบสองนิ้วแปดดอกนะครับ พร้อมเสียงแหลมอีกแปดดอกนะครับ แปดคูณแปด เนี่ย แต่เสียงเบสยังเป็นอันเก่าอยู่
<laughs> แม่นครับผม
มันคือดังแห้งกว่าเก่าวะ
ต้องเป็นน้ำอาจารย์แล้วครับ
<laughs> ไม่นครับก็คือ ตู้เนี่ยมันให้ mid low มาหลาย
อ๋อ
บัดนี้เฮาเฮ็ดกันเฮ็ดเฮ็ดกอกันกับเบสอ่ะ มันก็สิเสริมกันอีกแม่น
มันเสริม อ่าครับ
โอ้ได้ดังแห้งอีหลีครับ นี่ครับเครื่องยังเป็นอันเก่าอยู่แม่นบ่ครับ
ใช่ครับ
อ่า
แล้วมันก็เพิ่มเบสมาเป็นบอเทค
อ่าเบสใหม่ ครับเป็น Vortex อันนี้แหละครับอันเก่าป่ะครับ
อันเก่าครับผม First Amp Pro ครับ สี่ ดี
อ่า สี่ channel
สี่ Channel ครับ
ตอนนั้นเอาครับยังครับครับเบส
อ่า สอง Channel เบสครับอันนี้เบสอันนี้กลางแหลมครับ
อ๋อ นี่นะครับ
Channel ละสองตู้
channel ละสองนะครับนี่อันนี้ cross นะฮะ อันนี้ mix นะครับ ก็สิมี แอมอันนี้
แหลมครับขับแหลม
อ่าครับเสียงแหลม
เอ็น ที อี เอ็น ซี เอส นะครับแปดร้อย
เอ็น ที เอส พี เอ แปดร้อย นี่ นะครับ
หัว
โอ้ โอ้ โอ้ใหญ่ อดใจบ่ไหวเลยมันบ่ครับ
เออ
เพลงซ่าก็เต้นใส่
ไว้ได้หมดเอาไหม
ได้เบิด
จ้ะ
โอ้ อ่านี่ครับตู้เบสโมนะฮะ เอา
แปดสิบตัดลงให้มันเหลือเจ็ดสิบ
ตัดทั้งสองใบเลย
แม่นครับผมตัดสี่ใบครับผม
โอ้โอ้ตัด
มันมันมันเป็นตู้แปดสิบครับ
สี่ใบ อ่า
อ่าหลังคามันบังคับไว้ครับ
โอ้
ตัดลงให้เป็นตู้เจ็ดสิบ
โอ้เอามันก็ยี่สิบเซนสิบ่พอดีป่ะครับ
มันจะมี
หรือหรือตอนนั้น
มันมันสิมีอันนั้นอ่าตีนมันพร้อมนะครับ
มีตีนพร้อม
อ่า มันก็เป็นกลายไปอ่าน่าจะสิบเจ็ดเซนนะครับ
โอ้นี่นี่ฮะหลักฐานว่าตัดของแท้นะครับโอ้บ่สนไผเลยจัดอย่างเดียวนี่ฮะ
จะเปลี่ยนอยู่ครับ เบสจะเปลี่ยนอยู่
สา สาธุเด้อเป็นของบวชได้แม่ครับ
โบทโบทครับโบทยี่สิบเอ็ดนิ้วครับจะเปลี่ยนเป็นยี่สิบเอ็ดนิ้ว
<laughs> อ่ายี่สิบเอ็ดนิ้วแฟดนะครับแต่แต่ต้องขยายเผาวะ <laughs> จะยกล้อวะ
ตัวนั้นบังคับบังคับไว้ครับ ขยายซุ้มขยายตัวนั้นครับอ่าเนี่ยครับ
อ๋อ power amp บังคับไว้ เอาแล้วเครื่องปั้นว่างได้ครับ
ตั้งแง่ตัว
นี่ครับ
นี่ป่ะ
นี่ครับ
โอ้ลากเอา
ลากครับ
โอ
เอามันนี่มันนี่อย่าง
้ เนี่ยเครื่องปั้นลากนะครับ
สมแล้วสมราคาสี่หมื่นเก้าได้ไหมสามหมื่นเก้าได้ไหมสามหมื่นเก้าได้ไหมโอ้เดี๋ยว
อ๋อ
เอาว่าจะอะไร
นี่ครับ
แหม
ผู้สนับสนุนครับ
ดังดังแห้งป่ะครับสปอนเซอร์ครับ
โอ้ยแข็งแข็งเดี๋ยวต่อต่อไปน่ะสิเอาอันต่อไปน่ะสิเอาอัน
คือป่ะครับ
เบส
เบ็ดให้มัน
เออ
มีบละเบ็ดน่ะ
มีครับเต็มร้านอยู่ครับ
เออเดี๋ยวเดี๋ยว เออเดี๋ยวสิต่อให้มันจะไปเดี๋ยวเบ็ด
<laughs>
อ๋อเขาไว้มาเลยสิบอกให้ฟัง
นี่ เอาวางเลยครับ
อันดังดีที่สุดในโลก
โอ้ดังดีที่สุดในซอย
จ้าเอามาเต้นได้ก็ได้
เออ โอ้เต้นท่าใดก็ได้เพลงซ่าก็เต้นได้บ่มีเสียงก็เต้นได้โอ้
อืม
<laughs> นี่ฮะ
แม่นบ่
แม่นแล้วครับ
ห่วย
ช่างขยายมีปะช่างขยายมีปะ
นี่ครับ
เออขยายกันเอาเอาแล้วต้องไว้เทมันไม่เนี่ยเอา
<laughs> มาครับมาเห็นหน้าผมจนเบื่อละ
เดี๋ยวรอเวลาอีกสองเดือน
เรือเรือเรือขยายครับขยายก็จะโบ๊ทนี่แหละครับ
ขยายกับอัน
แล้วก็ตู้เบส
ตู้เบ็ด
อ๋อเอาแล้วเครื่องปั้นใส่อหย่างครับ
อ่าเป็นอันแน่ๆครับนะ
อ๋อเบนซิน
เก้าพันสอง อี ครับ
อ๋อ
เจ็ดกิโล
โอ้ลากน้ำกลนเลย
เนี่ย
ตุลาบ่
อ่า
ตุลาเม็ดพิน
เบนซิน
เบนซินครับเบนซิน
แต่ว่า
นะครับอันนี้นะครับตู้ครับนี่เลยนี่จุดเริ่มต้นนะครับน้อยงานหลายก็สิเป็นรถกระบะ
เป็นเป็นเป็นครับเป็นแน่ครับเป็นแน่
เออ นี่รถกระบะต่อไปสิบล้อสิบสองล้อ
เพราะว่าหน้าฝนนะครับอ่าพวกนี้ครับ
อ่า โอ้มันของแพงเนาะตากฝนบ่ได้
ครับ ใช่ใช่ครับ
นะครับ
อันนี้กินแล้วยัง
นี่ก็
หน้าฝน
จะ ประมาณนี้ฮะ
กลัวหน้าฝน
ซื้อซื้อทีมงานยังครับ
อันภูตะวันมิวสิกครับก้อนก้อนนั้นนี่เป็นซื้อผมครับก้อนนั้นนี่ผมมีวงดนตรีนะครับ
อ๋อ โอ้
แต่วันนี้ลูกน้องบ่มีกันเลยเปลี่ยนใหม่ครับ
เปลี่ยนใหม่เลย
ครับครับ
ภูตะวันมิวสิกอยู่ที่อำเภอเมือง
อุดรครับ
จังหวัดอุดรธานีนะครับรับงานรับงานแนวใดแน่ครับ
อ่าทุกอย่างอันนี่แหละครับไลฟ์แฮร์แหละครับผม
ถ่วนเลย
เริ่มตั้งแต่งานศพไปแล้วครับงานศพงานแต่ง
จอดในงาน
แมนครับผม
ไปเบิดแห่กับไปเพราะว่ามีเครื่องปั่นนะครับเรทเรทราคาอยู่ประมาณใดครับ
สามพันครับเริ่มต้นที่สามพันครับ
เริ่มต้นสามพัน
ไปนะไปนะจุ๊บจุ๊บ
อืม
แต่แฮก็เริ่มต้นที่สามพันห้าครับ
อ่า อ๋อ
สามชั่วโมงครับ
นะครับโอ้ คักเลยบัดนี้ แต่ผู้เฮ็ดก็ว่าดังแฮง แต่ดังแฮงอีหลีแต่มัน ผมบ่กล้าเปิดว่ะอ้ายอยากรู้ว่าแฮงส่ำใดเปิดเองโลด เดี๋ยวเปิดให้เบิ่งใหม่เบิ่งดอกลำโพงทันได้เป็นหยังอยู่ดอกกลางเดี๋ยวเด้อ เดี๋ยวเปิดให้อ้ายเพิ่นเบิ่งใหม่ครับ เปิดฟังใหม่เปิดฟังใหม่ นะครับดังแฮงอีหลีเอาเพลงเก่านี่ล่ะเพราะว่า มันบ่ได้เกาะ
ไม่รัก พี่ไม่ว่ากัน จะเอาน้ำมนต์ล้าง
เพลงเก่าเพลงนี้บ่วะ
ใจในอกที่ช้ำจะเอาน้ำมนต์ล้างให้ รักคู่กับไอ้เรือ
ไอ้ไอ้เบิ่งดอกกลาง
น้องไม่ต้องเปลืองเวลา ไม่เสียน้ำตา อุราไม่มีมองไม่
เดี๋ยวพาเบิ่งครับ
รักไม่ร่วงหล่น เราคนบ้านนอกจริงใจ ดาวเรืองจะงามเชิดชาย กลีบใบไม่โรยขึ้น รา
ก็เป็นไว้วะ โอ้ยคำเดียวนึง
เสียใจ จะอาสา อุ้ม รัก ตกต่ำ ก้าวผิดเพียงครั้ง พี่ยังอภัยไม่ซ้ำแผลใจในอกที่ช้ำจะเอาน้ำมนต์ล้างให้ รักคู่กับไอ้เรื่อง น้องไม่ต้องเปลืองเวลา ไม่เสียน้ำตา อุราไม่มีมองไม่ รักไม่ร่วงหล่น เราคนบ้านนอกจริงใจ ดาวเรืองจะงามเชิดชาย กรีบใบไม่โรยขึ้น
อ่ะโอเคโอ้สุดยอดมาก ชอบมาก <laughs>
ได้ได้ได้ครับได้ได้ครับ